สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Family Bike Shop อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆหลายคน feedback เจ้าตัวนี้เข้ามานะครับผมเจ้าตัว Bridgestone Wide Waist ที่ทางร้านเรา Full Custom ไปนะครับซึ่งหลายๆคนอยากจะรู้ว่าการประกอบแบบนี้นะครับต้องใช้งบเท่าไหร่นะครับประกอบอะไรยังไงองค์ประกอบเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมา break down ให้ทุกคนได้รู้กันไปเลยนะครับว่าเออการที่เราอยากจะได้รถแบบนี้เนี่ยมันมีองค์ประกอบแบบไหนบ้างนะครับโอเค ไปดูกันครับ โอเค หลักๆก่อนนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเรื่องของตัวเฟรมก่อนนะครับ หัวใจสำคัญของเจ้ารถตัวนี้นะครับ ผมต้องให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะว่าเฟรมพวกนี้มันเป็นเฟรมวินเทจนะครับ ไม่ใช่เฟรมผลิตใหม่ ไม่ใช่เฟรมที่มีสต็อกแบบเยอะๆ ไม่ใช่นะครับ มันจะเหมือนเสื้อผ้าวินเทจนะที่มีอย่างละตัว สอง ตัวนะครับ ก็แล้วแต่โอกาส แล้วแต่โชคของแต่ละคนที่ว่าจะไปเจอจังหวะมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถามว่าถ้าอยากได้แบบนี้เป๊ะๆเลย ผมก็ตอบลำบากว่าเฮ้ยเราเราก็ไม่ได้มีสต็อกนะครับ พวกนี้ก็แล้วแต่ว่า จะไปเจอในคนประกาศขายหรือเจอตามโกดังต่างๆ อันนี้ผมจะ ไม่สามารถยืนยันและตอบลูกค้าได้ว่าเฮ้ยถ้าอยากได้เฟรมแบบนี้จะไปหาซื้อที่ไหนนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่า หาตาม Facebook เอาหรือว่าตามโกดังมือสองเอานะครับ ซึ่งถามว่ามันจะมีเป๊ะๆไหมอันนี้เปอร์เซ็นต์ก็ ค่อนข้างยากนะครับ แต่ถามว่าถ้าเอาใกล้เคียงผมว่ามีนะ เรื่องของสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ย เออผมว่าไปหาตามอินเทอร์เน็ตน่าจะมีนะครับ แต่เรื่องของยี่ห้อก็อาจจะแตกต่างกันไป เออ อันนี้ก็เลือก เลือกดูกันเอาเองนะครับ ซึ่งราคาผมว่าพวกนี้มันไม่ได้แพงนะครับ อยู่หลักพันนะครับสี่ห้าพันประมาณนี้นะ เรื่องของเฟรมตัวรถบางทีมาให้เป็นทั้งคันเลยก็มีนะครับผม โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าใครแค่ว่าเอ้ยอยากจะได้ทรงประมาณนี้ แต่เรื่องของยี่ห้อ แต่เรื่องของสีไม่ได้จำเป็นไม่ได้ซีเรียสเนี่ย ผมก็แนะนำว่าโอเค ถ้าคุณชอบมิติรถแบบนี้คือหนึ่งเลย นะครับ ต้องใช้เฟรมขนาดใหญ่นะครับ สัก สิบเก้า นิ้วถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับ เพื่อให้ลักษณะเฟรมเนี่ยมันดูเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เวลามองออกมานี่เฟรมมันจะดูแบบ เต็มๆไม่ไม่มีการลาดลงนะครับอ่าท่อนอนเนี่ยจะไม่ลาดลงโอเค ถ้าคุณอยากได้รถแบบนี้คือต้องใช้รถไซส์ใหญ่นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ แต่การใช้รถไซส์ใหญ่ก็คือตัวของคุณก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับ เพื่อให้มันเหมาะกับขนาดรถนะครับอ่าแต่ถามว่าคนตัวเล็กปั่นรถไซส์ใหญ่ได้ไหมก็ปั่นได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของหลักอานกับ stem ก็อาจจะต้องย่นลงมานะเพื่อให้มันเหมาะกับตัวเรา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรเวลาคร่อมนะครับ ก็อาจจะติดเป้านะ ซึ่งอันเนี้ยก็ถ้าใครมี ประสบการณ์ในการปั่นอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ใช่เรื่องปัญหานะ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับอ่าส่วนเรื่องของโทนสีอันนี้ก็ว่ากันไปแล้วแต่คนนะ ถ้าชอบสีแบบนี้ก็เลือกซื้อหากันได้เลยนะครับ โอเค เรื่องเฟรมจบไปนะครับ ต่อไปนะ จุดเด่นสำคัญของเจ้าคันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของแฮนด์นะครับผม ซึ่งแฮนด์ตัวนี้มันเป็นแฮนด์อ่า Nitto Albatross นะ เป็นสไตล์พ่อบ้านนะครับ ผมว่าดูสวยและลงตัวและเหมาะกับตัวเจ้า ยี่สิบหก เอ็ม ที บี มากๆนะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Nitto Albatross ทรงพ่อบ้านนะครับ การที่ใส่แฮนด์ทรงพ่อบ้าน สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ stem นะครับ ที่จะต้อง มีความยื่นออกมาหน่อยนะครับ เพื่อชดเชยกับการที่แฮนด์มันหักเข้ามาหาตัวเรา เพื่อให้องศาเวลาเราเราปั่นเนี่ย เวลาเลี้ยว มันจะได้ไม่ติดเข่านะครับผม อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับอ่าแต่ในคันนี้นะครับเราใช้ stem อยู่ที่ขนาดนะครับ ความยื่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงของ stem เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ตัว stem นี่เป็นของ Nitto นะ โอเค แต่ว่าสมมุติใครมี ตัวที่ใหญ่กว่าปกตินะครับ มีหลังที่ยาวกว่าปกติก็สามารถเลือกใช้ stem ที่มีความยื่นมากขึ้นไปอีกได้ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไปนะครับผม อ่า โอเคนะครับ เรื่องแฮนด์กับเรื่อง stem จบไปแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้นะ ต่อมานะครับ ถ้วยคอนะ อันนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ที่เห็นแบบวิงวิงแบบนี้ก็คือเป็นของแท้งนะครับผม เป็นแท้งเลวินนะครับ เป็นตัว เอ็น เจ เอส นะ ซึ่งตัวเฟรมตัวนี้มันเป็นขนาด หนึ่ง นิ้วเกลียวนะครับผม เวลาเราเลือกถ้วยคอนะครับ อย่างที่หลายๆคลิปผมทำไปแล้วคือเราก็ต้องดูขนาดถ้วยคอก่อนนะ แล้วก็ค่อยเลือกซื้อถ้วยคอนะครับ ซึ่งกรณีจุ่มตัวนี้ก็เป็นจุ่ม ยี่สิบสองจุดสอง ปกติ ก็คือสางนิ้วปกตินะครับ ก็เลือกใช้ถ้วยคอขนาด หนึ่ง นิ้วเกลียวนะครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นสีเงินเงานะครับ ก็ต้องเป็นของแท้งนะนะครับ แล้วพอเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆอีกทีแล้วก็จะเห็นตัวหยุดสายตัวนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน หยุดสายตัวนี้นะครับ ค่อนข้างหล่อเหลาเอาการมากๆ เพราะว่ามันเป็นของ Paul Component นะครับผมสีเงินนี้นะครับ ซึ่งตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็จะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถามว่าทำไมต้องใช้ตัวหยุดสายหน้านะครับ ถ้าคุณเลือกใช้เบรกผีเสื้อนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือมันต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เพื่อหยุดสายเบรกนะครับ เพื่อให้ปลอกสายมันมาหยุดและปล่อยสายสลิงลงมาได้ เพื่อเอามาใช้กับเบรกผีเสื้อได้นะครับผม อันนี้ก็คือใครอยากใช้เบรกผีเสื้อก็ต้องมีตัวหยุดสายหน้านะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบตัวหยุดสายหน้า ก็แนะนำว่าไปใช้ V-Brake นะครับ เพราะ V-Brake มันปอกอ่ามันต่อสายตรงลงไปเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าลูกค้าชอบความคลาสสิกนะครับ คันนี้ก็เลยจัดให้นะครับ เป็นตัว อ่า หยุดสายหน้าตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งทำไมถึงต้องใส่ของพอมันมีความเป็นมานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องควักตังซื้อตัวแพงนี้ก็ได้นะครับ เราไปใช้ของไดคอมปกติก็ได้ที่ใส่ตรงถ้วยคอ แต่กรณีของลูกค้าคนนี้นะครับซางอ่ะมันสั้นเกินไปนะครับ เวลาใส่ถ้วยคอไปมันไม่มีเนื้อที่ให้ใส่ตัวหยุดสายของไดคอมที่อยู่ระหว่างถ้วยคอนะ ก็ต้องเลือกใช้เป็นของพอเพื่อเอาไปหนีบกับ stem แทนนะครับอ่า โอเค อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเคลียร์กันนะจุดนี้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะคันนี้เรื่องของชุดล้อนะครับ ก็ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เป็นชุดล้อของอ่าเป็นดุมซูซูเอะนะครับ แล้วก็ขอบล้อน่าจะรู้สึกว่าเป็นอารยา ที เอ็กซ์ หกสามสามนะครับ สีเงินด้านนะครับผมอ่าซึ่งคันนี้ก็เปลี่ยนชุดขับใหม่เป็น Deore สิบเอ็ด speed ด้วยนะครับ ดังนั้นเพื่อให้รองรับกับชุดขับสมัยใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยนดุมใหม่ให้รองรับ แล้วก็เรื่องของ performance ที่ดีขึ้นนะครับ การลื่นความลื่นนะครับ แล้วก็ความคงทนของดุมสมัยใหม่เนี่ยมันดีกว่าดุมเก่าแน่นอนนะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนดุมใหม่แล้วเนี่ยก็นะฮะอย่างที่เห็นลุคมันก็ดู clean ขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็สามารถไปรองรับกับชุดขับได้เลย แล้วก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นใบจานนะครับของ Stitland ขนาด สี่สิบสอง ฟันนะครับ เพราะว่าอันนี้เน้นปั่นทางเรียบนะ ซึ่งเน้นปั่นทางเรียบผมบอกเลยว่าสเปค สี่สิบสอง ฟันเนี่ยตอบโจทย์มากนะครับ คือไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปกำลังดีนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวยางนะครับก็คือเป็น Panaracer Cedric Garcia นะครับ เอ็กซ์ ซี ยี่สิบหกคูณสองจุดหนึ่ง ซึ่งทำไมถึงลูกค้าถึงเลือกใช้ดอกตัวนี้ เพราะว่าหนึ่งเขาอยากได้ให้มันมีความมี texture หน่อยเหมือนพวกรถ อ่า four wheel นะครับ ซึ่งใส่ยางดอกๆ มันก็ดูมีลูกเล่นนะครับ ดูมี texture ขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้รถมันไม่ดูน่าเบื่อ เออ ดูมีความแบบดุดันหน่อยนะฮะ โอเค แล้วมาดูในส่วนต่อไปครับ ก็คือเรื่องของเบรกนะครับ ตัวนี้เบรกผีเสื้อตัวนี้เราใช้เป็นตัว ดี ซี เก้าแปดศูนย์ นะครับ ไดคอมเป้นะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ เป็นเบรกผีเสื้อที่ สวยงามคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีสีสันให้เล่นพอสมควรนะ แต่อย่างคันนี้คอนเซปต์เราเป็นตัวคลาสสิกก็คือต้องใส่เป็นสีเงินนะ อ่า ซึ่งหน้าหลังก็อยู่แค่ประมาณ สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จับคู่กับมือเบรกไดคอมเป้ เอส เอส หก นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น มือเบรกสำหรับ เบรกผีเสื้อนะครับ ไม่สามารถเอาไปใช้กับ V เบรกเพราะว่ามันจะทำให้เบรกเราลึกนะครับผม อันนี้ก็เวลาเลือกมือเบรกกับก้ามเบรกต้อง match กันด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อความรู้หนึ่งนะครับ มือเบรกตัวนี้ราคาไม่แพงครับ อยู่แค่คู่ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะ ซึ่งเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากๆนะ แล้วก็ performance ที่ได้มาคือผมบอกเลยว่าดีแบบมากๆนะครับ ดีคุ้มค่ามากๆ โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวหยุดสายหลังนะ ถ้าเพื่อนๆเห็น อันนี้ก็คือเบิกใหม่นะครับ เป็นของ Nitto นะ รหัส เอ เอส สอง เป็นตัวหยุดสายหลังสำหรับเบรกผีเสื้อนะ อ่า ก็สวยงามนะฮะ ดูใหม่ขึ้นเยอะเลย แล้วก็มาดูในส่วนของส่วนของตะแกรงหน้านะครับ ตัวนี้ตะแกรงหน้าอันนี้เพื่อนๆอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเจ้าตะแกรงลักแหลกตัวพิซซ่าแหลกนะครับผม ซึ่งเป็นขนาดที่เป็นขนาดใหญ่ที่สุดของทางแบรนด์เขานะ ซึ่งมีสีโครเมียมสวยมากนะ คลาสสิก คือดูเข้ากับรถมากๆนะฮะ ก็สามารถใส่ได้ทั้ง ยี่สิบหก นิ้ว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เจ็ดร้อย ซี แล้วก็ตัวขามีให้เลือกสองแบบก็คือระหว่างการจับที่ดุมกับจับที่ตัวน็อตตะเกียบสำหรับเฟรมตัวไหนที่มีน็อตยึดที่ตะเกียบนะ โอเค คันนี้นะครับ เรื่องของ บันไดนะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นตัว อ่า เอ็ม เค เอส C-Van Touring Next Easy นะครับ Easy ก็คือตัวปลดเร็วนะครับ ถามว่าลูกค้าเอาขึ้นรถบ่อยนะ ตัวนี้ก็เลยต้องใช้เป็นตัว Easy เพื่อปลดบันไดออก ไม่ให้บันไดไปขูดกับตัวเบาะรถยนต์ได้นะครับ ก็ เหมาะมากๆ ก็ความคลาสสิก ความลื่น ความเงานะครับ ตัวนี้ก็คือท็อปสุดแล้ว ราคาก็จะอยู่ที่คู่ละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็น Made in Japan เลย เป็นบันไดที่ คงทนมากๆนะครับ คือใช้ได้เลยตลอดชีวิตนะครับผมในหนึ่งคู่ อันนี้แล้วก็จะมีลุคหลังจากที่ลูกค้ามาที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับ คือมาประกอบ เอ่อเขาเรียกอะไร มาช้อปปิ้งเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีติดตั้งเรื่องของตะแกรงหลัง Nitto นะครับ ตัวนี้เป็น Campy นะครับ เอ็ม ที Campy นะครับสำหรับ ล้อ ยี่สิบหก นิ้วนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นชุดกลางของ Nitto เขาไม่ได้ชุดใหญ่มาก คือเป็นชุดระดับกลางนะครับ ซึ่งกำลังดีดูสวยกำลังดีนะ จริงๆ คันนี้นะครับหลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ คือ detail อะไรพวกนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ เรื่องของอะไหล่ โดยรวมคันนี้จบบิลไปนะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ประมาณ ห้าหก หมื่นได้ครับ คือไม่รวมตัวเฟรมนะ อ่า ไม่รวมตัวเฟรม แต่สำหรับใครที่งบไม่ได้เยอะนะ แต่อยากได้ลุคแบบนี้ก็แนะนำว่าเปลี่ยนแค่แฮนด์นะครับ เปลี่ยนแค่ยางก็จะได้ลุคแบบนี้แหละนะครับ เออ ก็ไม่กี่อาจจะงบประมาณอยู่ประมาณ หมื่นนิดๆครับสำหรับใครที่งบไม่เยอะ แต่ถ้าอยากจัดเต็ม steam แบบนี้เลยก็ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทนะครับผมก็ยังไงก็สามารถเข้ามาปรึกษากันที่ร้านได้นะสำหรับเจ้า Bridgestone Wide West คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะหายสงสัยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม สวัสดีครับ Peace.